หนึ่งจุดห้าครับ ไหนบอกครูซิสองมุมนี้ความสัมพันธ์ของมันคือ แย้งภายนอก ตอนนี้ตอนนี้มันโตเท่ากันหรือไม่เท่า ไม่เท่ากัน ถ้ามุมแย้งโตไม่เท่า แสดงว่าเส้น ไม่ขนานเออคู่นี้เป็นมุมแย้งภายนอกนะครับ คู่นี้มุมแย้งภายนอกนะครับ แย้งภายนอก ตอนนี้พบว่าโตไม่เท่ากัน พบว่ามุมแย้งภายนอกโตไม่เท่ากัน ถ้ามันโตไม่เท่ากัน ก็มีผลทำให้ สรุปเรื่องเส้นได้ว่ายังไงครับ เส้นไม่ขนานเส้นสองเส้นที่ว่าตอนนี้ก็คือส่วนของเส้นตรง เอ บี กับส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะ สองอันนี้ไม่ขนานนะครับ ในภาพต่อไปเกือบจะเหมือนกับ หนึ่งจุดห้า เลย ตำแหน่งของมุมในตำแหน่งเดียวกันเลยใช่ไหมนะ ตำแหน่งเดียวกับของ หนึ่งจุดห้า เลยใช่ป่ะ เออแต่คราวนี้เป็นไงเนี่ยลูก เออลูกไปพบว่ามุมแย้งภายนอกมันโต เออโตเท่ากัน ลูกพบว่ามุมแย้งภายนอกโตเท่ากัน งั้น พบว่ามุมแย้งภายนอกโตเท่ากัน
ได้เลยจะบอกอาจารย์
เพราะฉะนั้น เอ บี จึงขนานกับ ซี ดี นะส่วนของเส้นตรง เอ บี จึงขนานกับส่วนของเส้นตรง ซี ดี นะครับ ตอนเรียนตั้งใจ ตอนเรียนนะครับตั้งใจ พยายามทำความเข้าใจโฟกัสกับสิ่งที่ครูสอน นะครับ กลับบ้านทบทวนฝึกฝน นั่นแหละครับไปทำให้เราเก่งครับ แต่ถ้าเราไม่ทำ สิ่งที่เรียนสูญเปล่า เรียนได้เรียนเหมือน เหมือนไม่ได้เรียน